สวัสดีครับปีนะครับศูนย์รถยนต์มือ2เต็นท์ UK Car นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้พบกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมมีรถบ้านมือ2สภาพดีๆสภาพสวยๆมาอัปเดตมารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ ตัวนี้เป็นรถครอบครัวนะครับ7ที่นั่ง สำหรับตัวนี้เป็น Honda New CR-V นะครับรุ่น 1.6e เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะครับตัวนี้ให้แรงม้ามาถึง160แรงม้าเลยทีเดียวนะครับส่วนเกียร์ก็จะเป็นแบบออโต้นะครับ9 speed เป็นรถปี 2017 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 กว่าโลนะครับตัวนี้ไมล์แท้เช็คศูนย์นะครับราคาอยู่ที่ 969,000 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับ CR-V ตัวนี้บอกเลยว่าน่าใช้สุดๆนะครับออปชั่นก็ค่อนข้างดีนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นรุ่น 7 ที่นั่งนะครับภายในเบาะ 3 แถวนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่มองหารถมือ 2 สภาพดีๆรถบ้านไว้ใช้งานนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันว่าเจ้า Honda CR-V ตัวนี้มีออปชั่นอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ สำหรับตัวนี้มีโปรโมชั่นนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.99% เท่านั้นนะครับ ผ่อนกันสบายยาวๆนะครับ48 งวดถึง 84 เลยทีเดียวนะครับ สำหรับ Honda CR-V ตัวนี้เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับเราการันตีให้ 100% นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาชมรอบนอกกันก่อนนะครับสำหรับด้านหน้าของเขานะครับตัวกระจังหน้าก็จะเป็นแบบโครเมียมพร้อมโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางนะครับตัวโลโก้ก็ค่อนข้างใหญ่ขึ้นนะครับ สำหรับตัวกระจังที่เป็นแบบโครเมียมก็จะยาวตั้งแต่ ไฟด้านขวาถึงด้านซ้ายนะครับ ตัวไฟหน้าก็ดีไซน์ค่อนข้างสวยนะครับตัวไฟหน้าก็จะ ดูเรียวเล็กลงนะครับ สำหรับตัวไฟก็จะมาพร้อมไฟ daylight นะครับตัวนี้ไม่มีหลอดแล้วนะครับจะเป็นแบบหลอด LED นะครับจะไม่มีหลอดใหญ่ๆให้เห็นแล้วนะครับ สำหรับไฟด้านล่างตรงไฟตัดหมอกนะครับก็จะเป็นแบบไฟ LED เช่นกันนะครับ สำหรับไฟหน้าก็จะเป็นแบบออโต้นะครับ ไฟหน้าออโต้เปิดปิด แบบอัตโนมัตินะครับ สำหรับเจ้าตัว Honda New CR-V ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น 1.6e นะครับตัวนี้มาพร้อมปุ่ม Push Start นะครับ กุญแจเป็นแบบ Keyless Go Auto Lock นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูออปชันภายในกันนะครับ เดี๋ยวเราดูรอบนอกกันก่อนนะครับสำหรับล้อก็จะเป็น ล้อแม็กล้ออัลลอย แม็ก5ก้านนะครับ หน้าเงาล่องดำนะครับ สำหรับยาง ขอบ 17 นะครับ ตัวนี้ล้อแม็กขอบ 17 ยางปี 2021 นะครับ ยางใหม่เอี่ยมเลยนะครับ สำหรับกระจกมองข้างก็จะเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะครับ พร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ส่วนมือเปิดประตูสีบานก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ สำหรับตัวนี้ ฝาท้ายของเขาก็จะเป็นแบบเปิดปิดไฟฟ้านะครับ ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะครับ ตัวกันชนหลังก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ถอยนะครับ ตัวนี้มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ สำหรับ เจ้าตัว Honda New CR-V ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.6 นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมัน ถึง 18-19 โลลิตรเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างประหยัดนะครับ สำหรับการใช้งานการออกตัวตัวนี้ไม่อืดนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีเทอร์โบมาให้แล้วก็แรงม้าให้ มาถึง 160 แรงม้านะครับ ตัวบอดี้ตัวถังไม่มีชนนะครับ ไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับ 100% เราการันตีให้นะครับ ภายในภายนอกค่อนข้างสวยนะครับ ตัวนี้ รถ ผิวสีก็ค่อนข้างแบบค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้เก็บสีแค่ชิ้นเดียวคือฝาท้ายนะครับ เป็นรอยนิดนึงนะครับ เจ้าของเดิมเขาเก็บสีมานะครับ นอกนั้นสวยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องเครื่องกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภายในห้องเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ตัวเครื่องไม่มีซึมไม่มีน้ำมันซึมน้ำมันเยิ้มนะครับสำหรับตัว เบ้าโช้คเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราดูที่ชนไม่ชนก่อนนะครับ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับ ฝาน็อตยัง หัวน็อตยังเหลี่ยมนะครับ ยังคมอยู่นะครับ สำหรับรูต่างๆที่ฝากระโปรงนะครับ ก็ยังกลมดีนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่นะครับ สำหรับน็อตฝากระโปรงฝาหน้าฝาท้ายประตูต่างๆตัวนี้ไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับ รถทำสีแค่ชิ้นเดียวนะครับ ที่ฝาท้าย แต่ไม่ได้ถอดฝานะครับ แล้วก็ในส่วนของชิ้นส่วนอื่นๆนะครับรอยสีแต้ม นะครับรอยอาร์คต่างๆยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน็อตในส่วนของตัวหม้อน้ำนะครับด้านหน้านะครับ สำหรับตัวแบตเตอรี่ก็ใหม่นะครับแบตเตอรี่ปี 2021 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในของตัวเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.6 ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับตัวนี้ค่อนข้างประหยัดน้ำมันนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอยสีต่างๆนะครับรอยแต้มจากโรงงานนะครับตัวนี้สีแต้มสีอะไรยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ตัวเครื่องไม่มีแกะไม่มีถอดเช่นกันนะครับ บอกเลยว่าสภาพเครื่องค่อนข้างสมบูรณ์มากนะครับตัวนี้ ไมล์แท้เช็คศูนย์นะครับเจ้าของเดิมเข้าศูนย์ตลอดนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ภายในห้องโดยสารกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ สำหรับตัวนี้เป็น Honda CR-V นะครับรุ่น 1.6e นะครับตัวนี้เป็นแบบปุ่ม Push Start นะครับกุญแจเป็นแบบ Keyless Go นะครับ Auto Lock นะครับ อันนี้จะเป็นตัวปุ่ม Push Start นะครับ ตัวนี้ Keyless Go นะครับ เวลาเปิด ล็อกปลดล็อกเราไม่ต้องกดที่มือเปิดนะครับเราสามารถสอดมือเข้าไปได้เลยนะครับ จะปลดล็อกอัตโนมัติเลยนะครับ เมื่อเราออกจากรถแล้วเราปิดประตูทั้งหมด4 บานเดินห่างรถ ตัว กุญแจก็จะล็อกทันทีนะครับ สำหรับ ออปชันภายในตัวนี้เป็นปุ่ม Push Start นะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ สำหรับตัวนี้ Airbag ให้มา10 ใบนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังแท้เดิมจากโรงงานนะครับ ตรงกลางตัวเบาะจะเป็นลายขั้นกระไดนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบรูนะครับ ตัวเบาะไม่มีแตกไม่มีทรุดไม่มีขาดนะครับเบาะเต็มทุกตัว ตัวนี้ภายในกว้างนะครับนั่งค่อนข้างสบายนะครับเหมาะกับทุกๆครอบครัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกแบบปรับพับไฟฟ้ามาให้นะครับปุ่ม Push Start นะครับตัวนี้มีระบบแบบกันลื่นไถลนะครับตัวนี้ก็จะแบบ มีปุ่มกดเปิดปิดฝาท้ายได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูมุมกว้างกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเบาะแถว 2 นะครับ ตัวเบาะแถว 2 ก็สามารถปรับพับได้นะครับ พับเรียบแบบ ด้านท้ายมีแบบพื้นที่ใช้งานนะครับ เบาะแถว 2 แถว 3 พับได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเบาะแถว 3 นะครับ ตัวเบาะเต็มทุกตัวนะครับ ไม่มีแตกไม่มีทรุดไม่มีขาดนะครับ เดี๋ยวเราลองดูมุมกว้างก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว ผมนั่งอยู่เบาะด้านหลังนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทก่อนนะครับ อันนี้คือสตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับออปชันที่พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ก็จะให้พวงมาลัย multifunction มานะครับ พร้อม Cruise Control นะครับ สำหรับตัวนี้เกียร์นะครับ ก็จะเป็นแบบ Paddle Shift ที่อยู่หลังพวงมาลัยนะครับ ซ้ายขวานะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 149,000 กว่าโลนะครับ ตัวนี้ไมล์แท้เช็คศูนย์นะครับ มาพร้อมปุ่ม Push Start นะครับ สำหรับจอก็จะเป็นจอแบบ LED นะครับ เล่น วิทยุ CD MP3 นะครับ แล้วก็ USB นะครับ แล้วเชื่อมต่อบลูทูธอะไรต่างๆได้หมดนะครับ ตัวนี้มีกล้องถอยมาให้ด้วยนะครับ สำหรับตัว Honda CR-V ตัวนี้นะครับ เป็นปีโฉมปี 2017 นะครับ สำหรับตัวเกียร์เขาก็จะปรับเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ สำหรับตัวเกียร์ ก็จะเป็นแบบปุ่มกดนะครับ R N D นะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ ก็จะใช้เป็นแบบปุ่มกดนะครับ การใช้งานค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ในขณะที่เราขับขี่อยู่สมมุติเรามือเราไปโดนตรงเกียร์นะครับ สมมุติ เราเข้าเกียร์ผิด มันจะขึ้นเป็นแบบในโหมดของเกียร์ว่างให้ทันทีนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ว่าการใช้งานแบบเกิดเรากดปุ่มผิดหรืออะไรยังไงในขณะขับขี่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ตัวนี้เขามีระบบตัว safety ให้อยู่นะครับ สำหรับตัวเบรกมือก็จะเป็นแบบ ปุ่มกดเช่นกันนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะมี แบบ auto start stop start นะครับ เมื่อรถจอดนะครับ ขณะในรอบเดินเบา ตัวนี้ก็จะเปิดปิด สตาร์ทอัตโนมัตินะครับ ดับเครื่องปิดเครื่องสตาร์ทอัตโนมัติเลยนะครับ ตัวนี้ออปชันก็ค่อนข้างดีอยู่นะครับ ภายในค่อนข้างกว้างแอร์แบ็กให้มา 10 ใบนะครับ สำหรับที่เท้าตรง ที่วางเท้านะครับ เวลาเราเปิดประตูขึ้นมาก็จะมีไฟสีฟ้าให้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็สำหรับผู้โดยสาร นั่งเบาะแถว2นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนนะครับตัวนี้มีช่องแอร์ให้2ช่องนะครับ ตัวนี้มีแอร์หน้าหลังแอร์เพดานให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีช่องชาร์จแบตให้2ช่องที่ด้านหลังนะครับเป็นช่องเสียบ USB แบบชาร์จนะครับ ให้พลังงานไฟฟ้าถึง12โวลต์เลยทีเดียวอ๋อไม่ใช่ มันเขียนว่า 2.5A ครับผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่มองหารถครอบครัวนะครับสภาพดีๆสภาพสวยๆผมว่าตัวนี้ น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ด้านหลังกันนะครับ สำหรับตัวเบาะแถว2แถว3นะครับสามารถปรับพับได้นะครับพับราบลงไปนะครับ วางของสัมภาระอะไรต่างๆได้ตามสะดวกสบายเลยนะครับแล้วก็ผู้โดยสารที่นั่งเบาะแถว3ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนนะครับ ตัวนี้มีแอร์เพดานให้นะครับ มีแอร์เพดานให้4ช่องเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สามารถควบคุมเปิดปิดได้เช่นกันนะครับแรงลมพัดลมนะครับเปิดปิดได้เช่นกันนะครับ อันนี้เป็นเบาะแถว3ที่พับได้นะครับ แล้วก็เบาะแถว2ก็พับลงไปได้นะครับ ตัวนี้ก็ภายในค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็อเนกประสงค์จริงๆนะครับ ระบบเครื่องช่วงล่าง อะไรต่างๆค่อนข้างสมบูรณ์นะครับตัวเครื่องค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ระบบช่วงล่างค่อนข้างเกาะถนนนะครับ สำหรับ ตัวนี้เป็น Honda New CR-V นะครับ รุ่น 1.6e นะครับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะครับ160แรงม้านะครับเกียร์เป็นแบบเกียร์ออโต้9 สปีดนะครับรถปี 2017 นะครับ ราคาอยู่ที่ 969,000 บาทนะครับตัวนี้ เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 กว่าโลนะครับตัวนี้ไมล์แท้เช็คศูนย์นะครับรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับสภาพสวยๆสภาพแจ่มๆเลยนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่มองหารถมือสองสภาพดีๆรถบ้านไว้ใช้งานอยู่ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ หรือพี่ๆท่านใดต้องการดูรถรุ่นอื่นๆด้วยก็ ติดต่อ สอบถามกันเข้ามา